Ford Ranger Next Gen FC กรุงเทพนะครับ งบ 200,000 มีทอนไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่ผมแม็กร้านหมวยรถไทยจันทบุรีเช่นเคยครับ วันนี้นะฮะลูกค้าเป็น Ford Ranger Wildtrak 4x4 สีเทาดำคันนี้นะครับ ลูกค้านะฮะเป็นลูกค้าแฟนเพจเราได้ทักทายเข้ามาผมในเพจนะครับ ว่าอยากจะแต่งแม็กยางโช้คช่วงล่าง แล้วก็มีสเปคมาให้หมดเลยนะครับแบบนี้ยางแบบนี้นะฮะคุยกันอยู่ทั้งหมด 2 วัน 2 คืนเต็มๆนะครับ ลูกค้าก็อนุมัติซื้อนะอ่ะมาดูครับผมล้อครับ Ford ก็ต้องจัดแบบอเมริกาล้อ Fuel แท้นะครับ Rebel วงละ 13,000 สีดำดำมันดำเงานะครับขอบ 18 กว้าง 9 นิ้วออฟเซ็ตบวก 20 นะฮะยางครับลูกค้าทำการบ้านมานะฮะอันนี้นี่ผมอยากได้สเปคนี้ครับ 285 60 18 ผมบอกเฮ้ยมันจะกลมไปนะ ก็เลยแนะนำลูกค้าไปครับเป็น 275 65 18 จะได้หน้ายางที่กว้างขึ้นด้วย แล้วก็ความสูงของยางที่หนาด้วยนะครับ ขับก็จะนุ่มไม่กระด้างนะฮะก็เป็น Cooper AT3 4S นะครับก็มีของให้เลยนะครับจัดสเปคให้แบบเทพๆเลยนะครับแม็กกับยางมาดูในส่วนของโช้คครับลูกค้าผมครับที่มีโช้คที่มันสุดไหมแบบเงินผมเหลือขอแบบสุดๆก็บอกก็ตัวนี้สิครับน้อง PROFENDER OEM 2.5 ใส่กับ Ford Next Gen หน้าหลังเลยคู่หน้านะ 37,000 คู่หลัง 25,000 หล่อๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะที่สำคัญท่อตัวนี้เพื่อนๆ FC นะครับจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะส่วนใหญ่อะ Ranger จะเป็นท่อเดี่ยว แต่นี่เป็นท่อคู่ชุดละ 29,000 นะฮะตัวนี้จะออกปลายคู่อย่างนี้เลยปั๊บนะเดี๋ยวผมทาบให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วมาดูกันว่าเท่แค่ไหน 29,000ท่ออะไรครับ 29,000 ก็ HKS เนี่ยครับได้แรงม้าเพิ่มด้วย แล้วก็แรงปลายนี่เหลือๆครับสบายๆนะฮะมาดูครับมาดูน็อตล้อธรรมดาไม่เอานะฮะเล่นน็อตเลแท้เลย 24 ตัวครับ 5,000 จบๆนะครับพร้อมน็อตกันขโมยครับนี่ก็จะมีน็อตกันขโมยมาให้ 4 ตัว มันจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับนี่อันนี้คือกันขโมย อันนี้คือน็อตทั่วไปนะครับอันนี้ก็สำหรับลูกค้าที่แบบใส่ล้อมาแพงๆกลัวล้อหายนะครับตัวนี้ก็ช่วยได้ แต่ละเบอร์ในกล่องจะมาไม่เหมือนกันครบ24 ตัวเลยนะครับผมก็ดูแลให้เรียบร้อยนะครับแม็กนะครับก็อยู่ประมาณวงละ 13,000 52,000 ยางอีกประมาณ 40,000 สเต็ปแบบนี้โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวเหมาะสำหรับคนรวยครับคนหล่อๆรวยๆแล้วที่สำคัญลูกค้าผมฉลาดนะเลือกร้านผมไม่เลือกผิดร้าน 188,000 ครับ2แสนมีทอนนะครับถ้าอยากได้หล่อๆแบบนี้นะครับโทรหาผมครับ 095-519-3562 มีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่เป็น FC ผมนะฮะดูแลให้เรียบร้อยเลยถ่วงล้อตั้งศูนย์วิ่งแล้วพวงมาลัยไม่สั่นความเร็ว100 120 103 104 105 ปล่อยมือได้เลยครับเป็นกิโลนะฮะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมนะฮะจะให้ทีมงานเราติดตั้งนะครับแม็กยางโช้คช่วงล่างแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะหล่อแค่ไหนคันนี้มีจัดทรงยกหน้าขึ้นด้วย 1 นิ้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ